ค่ะกราบสวัสดีงามๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ยังอยู่ร้านถ้ำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ซึ่ง FC ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เด้อพี่น้องเด้อกดแชร์รัวๆให้ทางช่องเด้อพี่น้องปองปายค่ะ มื้อนี้ได้ข่าวว่า พี่ชายปู่นาคมาลานถ้ำเนาะค่ะ ซึ่งได้ฝันดีเนาะค่ะกับบ่พลาดเนาะค่ะเฮาก็สิไปตามแนวทางมาฝากพี่น้องปองปายนำกันเลยค่ะ สวัสดีค่
จ้าสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับสวัส
ะสวัสดีค่ะ
ะ
ดี
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีเนาะค่ะเนาะสำหรับ พี่ชายปู่นาคบ้านเฮา94บ่เฮ้อ
ครับ
จ้าได้ยินข่าวว่าฝันดีไหมค่ะเป็นจังใดอยากถามความฝันแน่ฝันเกี่ยวล้านถ้ำหรือว่าฝันแบบใดไปจังใดมั่งใด
คือ วันพระว่าหั่น
อืม
บุญหยังก็ฮึ
บน
บุญเขาประดับ
เขาประดับดิน
เขาประดับดินมา
ดินเนาะ ประดับดิน
นำหมู่อยู่บ่แม่นบ่ค่ะมาสวดมนต์
ก็มาฟังคือสิมาทุกศีลละฟังปู่เพิ่น้สวด
โอ อืมค่ะ
ขันมานี่ก็มา อธิษฐานขอ เลขนำปู่อายตนะประจำ
อืมขอนำเล่าเนาะ
ขอ งวดก่อนก็ขออยู่ในบินเด้อปู่ตัวใดก็สร้างในหัน
ค่ะ
ก็ได้อยู่เพิ่นก็ให้อยู่
อืม
งวดต่อมาก็มาขออีกได้บัดนี้
จ้า
เพิ่นก็ให้ บัดนี้งวดนี้ มื้อนั้นก็เลยมา นั่งสวดมนต์นำกันอยู่นี่ก็หลายคนเนาะ แล้วก็เลย มื้อนั้นเพิ่นสวดคักเด้
จ้าเพิ่นเปิดโชคนำบ่แม่นบ่
เพิ่น มื้อเพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อย
อืม
689
โอ้เพิ่นปล่อย689เนาะค่ะเนาะ
ปล่อย 689เลขแม่คู่24
อืมมื้อนั้นเนาะ
ก็เลยขึ้นเมื่อเด้ สวดแล้วก็ฟ้าวเมื่อไป ก็เลยไปฝันนะ
จ้า
ไปนอนฝันนอนก็เลยบ่นอนสูงเด้นอนชั้นใต้ว่าบ่อยากนอนสูงกันศาลที่เพิ่นไปเฮ็ดไว้ให้
ค่ะ
ถ้าเพิ่นไปย้ายศาลไป เปิดโชค อยู่ข้างสถานี
จ้า
เพราะว่าอยู่ลานบ้านเฮานี่ สิเป็นสถานีวิทยุ
ค่ะ
คลื่นมวลชนคนชัยวาน 94.50 เมกะเฮิรตซ์
อื ม
แล้วก็มีน้ำดื่มบ้านเฮาพร้อมอยู่หั่นขายน้ำนำธุรกิจ
ค่ะ
สามารถเฮ็ดนี่ละออกจาก ผู้นำชุมชน บ่มีแนวเฮ็ดลูกว่าออกซะว่าซั่นจะอยู่โดนหลาย มันเมื่อยให้ผู้อื่นเขาเป็นแน่ว่าซั่น จ้างพ่อว่าแล้วคันออกจ้างว่าซั่น
อืม
จ้างเอาออกก็ออกตัวไป <laughs> จ้างยากหรอก
อืม
ก็เลยออกมาคันธรรมดาก็อีกปีกว่าๆถึง2ปีว่าแล้วจังสิเกษียณอีกปีกว่า จังสิ60บัดนี้ ก็เลยลงมานอนชั้นใต้บ่นอนสูงเนี่ยคันนอนสูงบ่ค่อยฝัน นอนชั้นสองบ่ค่อยฝัน
อืม
จ้า
บัดนี้ก็เลยมานอนชั้นใต้ มาลองเบิ่งสองเทื่อแล้วมานอนทางใต้ ก็เลยมาฝันว่ามีเด็กน้อยสองคนไปลักขับรถเด็กน้อยผู้หญิง
ค่ะ
ซ้ำไอ้ ยูเมะนี่ล่ะ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยดอก ไปขับเอารถคันนั้นนี่ใส่อิฐ มาส่งปู่นาค ทะเบียนออกดีดีทะเบียน3256
3256นะคะ
3256คันเป็นครูกับ325 256 556ออกดีดี
อืม ออกดูแม่นบ่ค่ะ
ออกดูรถคันนี้ตอนแรกก็ออก25มันก็มาออก32ต่อกันเด้สองงวดต่อกันเลยเด้
ค่ะ
อืม
ว่างหันบางงวดบางหันเพิ่นมาออกคันนี้มาออกคัน Fortuner
อืม
50 850ซื้อ850ไปออก750
อืม
ก็เลยเป็นหลุย
ก็ได้ตลอดอยู่แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าได้ตลอดตะกี้นี่สุยหน้าสุยหลังเทละโตก็ติดแน่สามงวดติดเทนึงสองงวดติดเทนึงเว้นงวดติดจังซี่นะ ก็เลยให้ปู่นาคไปเบิ่งหม้องตั้งศาลไปย้ายศาลออกมา ศาลเก่าบ่มีไอ้ชัยมงคลพระ ชัยมงคล บ่มีผู้ไปตั้งให้แต่แรกจะเฮ็ดจังได๋ บ่มี ป่านนี้ปู่นาคเลยไปเฮ็ดให้
อืม
ไปเอาชัยมงคลมาสวดใหม่ให้หมดย้ายมาวังใหม่หมด
จ้า
ถ้าพูดมากก็โชคตลอด โชคดีมาตลอด บาดนี้มาฝันอีกได้บัดคืนสองเลยบัดมาฝันเห็นหลาน ลูกไอ้จวนหลานไอ้จวนหลานน้องแม่อ้อย มันผันผู้จ้อยๆดำๆก็เลยมาฝันว่ามันอ้วนมันพี่ขึ้นมันสิเรื่องได้ มันสิเป็นเลขอีหยังจังเนี่ย
อืม
นอนตารางฝัน แล้วก็นี่ละปู่อายตนะนี่ละอธิษฐานมาตลอดอธิษฐานหาเพิ่นตลอดเพิ่นก็ให้ตลอดให้เฮาตลอด
จ้า
ขอเพิ่นเพิ่นก็ให้มาบ่เซา เลยเชื่อนั่นล่ะบ้านนี้ก็ งวดก่อนขอก็ว่าสิเอาอิฐมาก็เอามาแล้วบ่ทันได้เฮ็ด
อืม
สิเอามาอีกอยู่ งวดนี้นี่สิเอาไฟมาติดให้ได้บัด
โอ้เจียว
อืม
ไฟโซลาร์เซลล์มาติดให้
โอ้เอาไฟมา
ชุดหนึ่งอยู่ปู่อายตนะอีกชุดหนึ่งสิติดอยู่ปู่ศรีสุโธยาวทุมา
โอ้
คือสั่งมาแล้วจ้ะนี่ของบ่ทันมาคือของมาว่าบ่ได้แล้วเขาโทรมามื้อนี้
จ้ะ
ว่าส่งของว่าซั่นบ่ทันได้ถามเขาว่าราคาเท่าใด
โอ
คันถามราคาสิรู้จักเลยว่าสั่งหยังนะเพราะมันสั่งหลายอย่าง
้
ก็สิใส่เสาเหล็กก็สิมาตั้งหลังเพิ่นตั้งหลังแท่นคือยกเพิ่นแล้วซะกันจังสิตั้ง
จังค่อยสิเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะ
จังสิได้คือยกเพิ่นขึ้นบ้างซะกันจังสิรู้จักว่าความสูงความต่ำเด้
เพราะว่าเฮ็ดแล้วก็บ่แล้ว จ้าเพราะว่าเฮ็ดแล้วก็บ่แล้ว
คือสิให้อยู่เทิงหัวเพิ่นให้มันแกงลงไปบัดนี้
จ้าเวลาเราสวดมนต์จังสิเห็นเนาะ
แกงลงไปเอายามสวดยามหยังอันนั่นล่ะมื้อนั้นเพิ่นก็ให้อยากให้อยู่ตัว มีเท่าใดก็เอามาแต่แมงไฟเพิ่นยังว่าอยู่ อยากให้อยู่
มันสิหมดหลายปานใดวะติ
ให้อยู่เพราะว่ามันก็แม่นอยู่ดอกมันก็มืดอยู่ดอก นั่นล่ะก็เลยฝากทางเอฟซีเด้อ
จ้า
ฝากทางช่องเพิ่นที่ว่าดังแล้วนี่ล่ะ ช่องพรพารวย
ค่ะ
เกตู่พารวย
จ้า
กับช่องยูทูบที่รวยที่สุด คือช่องเกตู่ <laughs> ไปไสมาไสเพิ่นใส่รถพ่วง เพิ่นบ่ใส่รถคือหมู่ดอก เพิ่นใส่รถพ่วง ว่าราคาหลาย ปู่นาคว่ารุ่นคอมหยังก็เหรอ
คอมมันเร็ว
คอมมันเร็ว
เอาบัดนี้อันสรุปก็
ก็สรุปนี่แหละ
ได้ตัวเลขเนาะ
จับให้เอฟซีเบิ่ง
นี่ล่ะเด้อ เอฟซี ในตัวเลขตัวนี้ ก็ลองเบิ่ง อันนี้อาจารย์หนุ่มบ้านเฮาฝัน
อาจารย์หนุ่มบ้านเฮาฝัน น้องอ้วนอ้ายปู่นาคเด้อจ้าเด้อ พี่ชายปู่นาค
อยู่กับปู่มาตาพุ้นล่ะ ตาลองนำกัน มาลองมาแลง มางองงองแงง จนซุมื้อนี้เห็น คันเพิ่นบ่ทันส่งกับน้องเนาะ น้องชาย
ค่ะ
ดีใจ ดีใจแฮง มาเห็นแบบนี้ คือบ่อยากเว้า มีหยังก็อยากซอย
ค่ะ
มีพอได้จับได้บายก็มาซอย
จ้ะ
ซอยลานธรรมของน้องชายเพิ่นนี่ ของปู่นาค ก็ให้เพิ่นได้ส่ำหมู่
ค่ะ
ให้เพิ่นได้คนได้นี่เด้อ คนได้อาศัยเพิ่น
แต่ว่าก็
เลขชุดนี้เป็นแนวทางซื่อๆ เด้นี่
จ้า
ดวงเข้ากันเนาะพ่อเนาะ แต่พัดมาอยู่นำปู่อายตนะก็
อันนี้แนวทาง
จ้า แนวทาง
โชค
เป็นแนวทาง บ่แม่นว่าเมี้ยนบักใหญ่เด้ <laughs> อบจ. นี่มันคือกลับหลัง
เอาก็มันต้องหาเบิ่งทางนี้
บ่ ทางนั้นบ่ได้กลับเด้หั่นน่ะ
ก็นั่นแล้วทางนั้นมันกลับหลังเพราะว่า
เอาเบิ่งเอาเด้อ เอฟซี แปลเอา
ต้องเปลี่ยนหน้าจอพ่อ
เปลี่ยนหน้าจอ แปลเอาเด้อ แปลเอา เปลี่ยนจอว่าได้ เอา บ่หยังดอก เลขสวยอยู่ ก็นี่ละ ตามฝันนี่ละ ก็เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นแนวทาง ผู้ที่เบิ่ง ผู้ที่ติดตาม
ค่ะ
กับจังใดก็ขอฝากช่องใหม่
ค่ะ
ช่องบ้านเฮา 94 เบิ่งเจตู่แล้วก็มาเบิ่งบ้านเฮา 94 เบิ่งพรพารวยแล้วก็มาเบิ่งบ้านเฮา 94 เด้อ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆ กันนั่น เบิ่งนำกันโลด บ่เป็นหยังดอก
ค่ะ เบิ่งมันเบิดกู้ช่องแล้วเนาะ พี่น้องเนาะ
เบิ่งเบิดกู้ช่องโลด ค่ะ ค้นขึ้นมาโลด แนว ค่ะ มื้อนี้ นี่หาเทื่อมันถืกช่องใดช่องหนึ่งก็
มื้อนี้เฮานั่งรออีหยังก่อนหือมื้อนี้
เอา มื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหา พี่น้องของปู่นาคที่อยู่กุดเรือคำ มายามปู่นาคครั้งแรก ปู่อายตนะก็ให้เลข ให้เลข บัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นสิมาหาปู่อีก
โอ้
สิมามนต์ปู่ ไปกุดเรือคำ ฟังเสียงอยู่
แสดงว่าเฮาสิได้เดินสายอีกตัวนี้พ่อ
เอาเดินสายแล้วล่ะไปแล้ว
เดินสายไปกุดเรือคำบ่
แม่นล่ะ มาซื้อตั๋วไว้เด้อไผ
<laughs>
บ่มีตั๋ว <laughs> เออ สิได้ไป
วันที่ 10 นี่เฮามีอีหยังก่อนหือวันที่ 10
ที่ 10
โอ้ ไปเฮ็ดโรงทาน
เอาโรงทานอยู่โรงพยาบาลหนองหาน
อืม
ปู่นาคเพิ่นสิมีข้าวกล่องอยู่200กล่อง
ค่ะ
สิไปทานเฮ็ดโรงทานให้คนที่ติดโควิดคนป่วยบ่ติดก็สร้างพวกที่อยู่ในหั่นละ
พี่น้องเขาเจ้ามาเยี่ยมมายามกันล่ะว่าติ
พี่ น้องมานั่งมาเยี่ยมมานั่งเฝ้าผู้ป่วยก็สิได้รับแจกจากปู่นาคเด้อคือผู้ใดมีจิตใสศรัทธาอยากเข้ามารวมอีกเดี๋ยวนี้ก็ได้เด้อ
ค่ะ
ฝากมาส่งมาทางช่องปู่นาคมหาลาภ
จ้า
หรือว่าช่องพรพารวย หรือว่าช่องเก้ตู่พารวยนี่ล่ะ
จ้า
ครับหรือช่องบ้านเฮาเก้าซี
หรือ จ้า
ติดต่อมาได้เมื่อก็สิเอามาสมทบทางปู่นาคจังซี่ล่ะ
ฝากเรื่องน้ำนำหน่อยค่ะ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าพ่อ
อ๋อ
94เฮามีโรงน้ำพร้อมเนาะค่ะเนาะเผื่อเป็น
มีโรงน้ำน้ำแซ่บตัว
ค่ะ
หาเทีย FC เพิ่นอยากอัน
พูด อยากทานอยากเอา
สั่ง
อยากทานน้ำมาถวายอันโรงทะโรงถ้ำเนาะลานถ้ำเนาะ
มา ลานถ้ำ มาลานถ้ำของปู่นาค เท่าใดก็ถวายมาทานมาโลดเดี๋ยวสิเป็นผู้เอามา
จ้า
ค่ะ
เงินก็โอนเข้ามาทางใดล่ะ
เอาก็แล้ว
แล้วแต่เอาแต่สะดวก
เขาแอดแล้วเนาะ
เอาตามสะดวกเนาะ
ค่ะ
เอาแต่
ค่ะ
เอาตามเบอร์โทรนั่นล่ะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่จอล่ะของพรพระรวยของเจตู
สะดวก
ค่ะ
ของช่องบ้านเฮา
หรือปู่นาคมหาลาภจังซี่ค่ะก็ได้ค่ะ
ครับเพราะว่า ปู่นาคมหาลาภ
ค่ะ
พวกคนมาก็ได้มีเนี่ยมีน้ำมาต้อนรับแขกต้อนรับคน
จ้า
ค่ะ
ก็ให้มีน้ำต้อนรับ
ท่าน ท่านนำได้เป็นเศรษฐีเด้อพี่น้องเด้อค่ะท่านนำได้เป็นเศรษฐี
ท่านน้ำเป็นเศรษฐี
อืม
ท่านหวีเหาหมด
<laughs> สุดท้ายค่ะ
ท่านหวีเฮาอยู่หัวกะหมด
อ่ะ
ท่านหวีเหาหมด
ค่ะ ค่ะ
เอาบาดนี้ก็
เฮาก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่พ่อบ้านเฮา 94เด้อค่ะเด้อค่ะ
ครับ ครับ
ที่ได้มา เสนอแนวทางเนาะค่ะที่มีแบ่งปันเนาะค่ะแบ่งปันแนวทางดีๆฝากพี่น้องป้องปายค่ะ
ครับ ครับ ก็ขอฝากช่องเด้อจังไดก็เบิ่งให้นำแน่
ค่ะ
ให้ช่องบ้านเฮานี่อยู่นำพี่นำน้องไปโดนๆจะให้ได้เศร้าเถอะ
ค่ะ <laughs>
ไปนำหมู่จังซี่ละ
ค่ะ
แขนหอยแอวปู่นาคเพิ่นนี่ละ
32
ค่ะ
56
เพิ่นมีผู้มีบารมี
กับ 25เด้อพี่น้อง FC
ค่ะ
ขอจังไดก็ขอไปนำ เพิ่นนี่ละ
ค่อยๆคืบไปนำกันนี่ล่ะเนาะ
คันถามหาผู้หนึงเห็นผู้หนึงรถดอกนั่นช่องนี่ 3-4 ช่องอยู่นี่ ก็ฝากช่องกันฝากปู่นาคมหาลาภฝากช่องพรพารวยเกตู่พารวยเกษมชัยใจเกินร้อย
ค่ะ
ช่องน้องใหม่บ้านเฮา94
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
อันสู
โอ้สุนี่เด้โอ้ยสุอันสุนี่ซ้ำกันเด้อกับบ้านเฮาไปไทยใส่กันยิ้มอยู่นั่นล่ะ
อืม
บ่เพิ่มบ่ขึ้น <laughs> สุพารวย
สูบ่มีบ่ว่าซั่น
ค่ะ
กับช่อง1 2 3 4 5 5ช่อง กับมีร่วมกันใน5ช่องเด้อสังกัดปู่นาคมหาลาภ
ปูนาคค่ะ ค่ะ
ตะกี้มิวสิกลงท้ายโยนี่เป็นมหาลาภ
ค่ะ
ผู้ใดติดตามช่องทางนี่หาช่องนี่คือ ได้ลาภ
ได้ลาภ
ได้เงินได้ทอง
จ้า สาธุ สาธุเนาะค่ะเนาะ
เออ นั่นล่ะ คือติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมครับ ติดตามกันเบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าบ่ให้ผิดหวังดอก เพราะว่าทางช่องเฮาก็บ่ได้หยังดอก แต่ว่าอยากให้ทางท่านผู้ชมทางบ้าน ได้สุคน อยากให้มี อยากให้ฮ่งให้รวย แก้ปัญหาโควิดนี่ มีเงินอย่างเดียว บ่ต้องไปไส ถ้าเอาต้องให้เขาเอามาให้ดอก
ค่ะ
ครับ ก็ขอให้โชคดีเด้อ ก็ขอจบเนาะ
ค่ะ
คลิปนี้แค่นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ้านเฮา 94 เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อค่ะ บ้านเฮา 94 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอให้เอฟซีทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปเด้อ พี่น้องป้องปายค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า